มีวงน้ำแลนหนีนะครับตัวหนึ่ง แม่นแท้ๆตีลงไป ปล่อยโหลดก็ยานะคือนะปล่อยโหลดก็ยานะคือนะ นี่นั่นเห็นบ่โอ้แลนแลนแลนโอ้โห โอ้คือแลนคักแท้ ว่ามันปลาสูตรที่แรก โอ้โห ใส่สวยเลยครับ นึกว่ามัน วงน้ำเพิ่นแลนหนีนะครับ ที่ไหนได้ เพิ่นก็ยังอยู่อยู่ <laughs> ยังอยู่หม่องเก่านะครับ โอ้ย เต็มปากเต็มคำดีขนาดครับ นี่ครับ ใส่สวยเลย ครับป่านมาลบหมเนาะครับ ผมนึกว่ามันแลนหนีที่แรก บ่หนีครับขยับซื่อๆเหงื่อตกเตรียมพร้อมสิกินซื่อๆนี่แหละครับ ก็ ปลาย่ำห้อนนะครับมันก็จะรีน้ำหมน้ำหยังน้ำเงานี่แหละครับ ลมเอื่อยๆกำลังดีเลยครับ เอาก็หาหมนั่งย่ำแน่หน่อย นี่ก็ตีเมื่อกี้ไม่ครับ ใส่สวยเลยเม็ดมะขามสีเขียว ฝากผลงานด้วยครับกบยางไทภู สุดยอดครับ